สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชชนมนตรีโพ วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรค คำอุปสรรคมีดังนี้ เอ็กสะสิบยกกำลังสิบแปด เพตะสิบยกกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จิกะสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสาม เฮกโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบยกกำลังหนึ่ง เดชิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิสิบยกกำลังลบสาม ไมโครสิบยกกำลังลบหก นาโนสิบยกกำลังลบเก้า พิโกสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณของฐานมีเจ็ดหน่วย หนึ่ง มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม สอง ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร สาม เวลามีหน่วยเป็นวินาที สี่ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ห้า อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน หก ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นโมล เจ็ด ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา หน่วยเสริมมีสองหน่วย หนึ่ง เรเดียน หน่วยที่วัดมุมวงกลม สอง สเตอเรเดียน หน่วยที่วัดมุมทรงกลม